นางเอกน้องปูนะครับหรือน้องดวงจรัสสุขจำรูนพร้อมด้วยน้องแป้ง และก็น้องปอยครับหลานสาวดวงแก้วน้องปัตตนี น้องทองหยอดครับ มีสายชนไม้แก้ว และก็ศิลปิน หญิงชายในทีมงานครับพี่น้อง
ตอนนี้คงได้เวลาแล้วสินะ ที่เราทุกคนจะได้ซ้อมเพลงดาบเพลงทวนพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วจ้าสายพี่เดินเฮ้ยไอ้สายฝน
ไอ้สายฟ้าเพื่อนรัก
ว่ายังไงวะ
เป็นคำสั่งของท่านสัจจาบอกว่าให้พวกเราเนี่ยคนในหมู่บ้านซ้อมฝีไม้ลายมือกันทุกคน
พร้อมด้วยดาวตลกน้องไม้
ซ้อมฝีไม้ลายมืออย่างนั้นเหรอ เอาอย่างนี้แล้วกันกูจะให้มึงให้สายฝนเป็นตัวยืนเดี๋ยวกูจะหาคู่ประลองให้มันสมน้ำสมเนื้อกับมึงสักหน่อยเว้ย
ใครก็ได้แต่กูขอไวๆหน่อยนะ
กูหาก่อน ทำไมวะ
ที่ผายเรื่องใหม่แทนที่จะให้แต่งตัวดีๆเอาก็หนาวเลย
เออเดี๋ยวกูหาก่อน เอาเฮ้ย โอ้โหลงมา ลงมาประลองเลย
มาลองโชว์หน่อยสิ
ไม่ต้องห่วง
จะใช้ได้หรือเปล่าเนี่ย
โอ้โหเดี๋ยวนี่สมน้ำสมเนื้อกับกูแล้วใช่ไหมเนี่ย
เออตัวเก่งเลยเนี่ยของกูเนี่ยตัวเก่ง
มึงแน่ใจใช่ไหม มึงมีอะไรจะโชว์
รอแป๊บนึงแต่หนูไหว้ครูก่อน
เชิญ
ไหว้ครูด้วย
พร้อมด้วยน้องโนเกียครับพี่น้อง
โอ้ย
เป็นไงเป็นไง
นี่ครับเดี๋ยวเดือนกุมภาก็จะไปประเทศนอกนะครับน้องโนเกีย
เกียร์ เกียร์
ไอ้เกียร์ ทำไมกลางค่ำกลางคืนไม่นอนเลยไง
เฮ้
เอ้าจะนอนได้ไงอ่ะงานเยอะ
โอ้โห งานเยอะซะด้วย
นี่มึงกำลังจะบอกว่ามึงกำลังดัง
เฮ้ยเพื่อนเราอยากประลองกับเพื่อนว่ะ
นี่มึงคิดดีแล้วเราจะประลองกับคนอย่างกู
คิดดีแล้วเห็นว่าเพื่อนสักเยอะ
ได้
มา
จะไหวไหมเนี่ย ดูสภาพแต่ละคน
น่ากลัวเหลือเกิน
มา เฮ้ย ครูเยอะซะด้วย
มา ไปทีมา
ไม่ได้เรื่องเลย
ยังไงของมึงเนี่ย
โอ้โหมึงเล่นกลางหลังเลยมึงไม่เห็นยัดกูมั่งมึงเองมั่งเลย
สายพี วันนี้นะพี่จะให้น้องสาวของพี่เนี่ย ได้โชว์ฝีมือสักหน่อย
หมดแล้วใช่ไหม
ได้เลยไปประลองพี่รออยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวฉันจะโชว์ฝีมือพี่ดูเองจัดการเลยให้ชนะนะ
พี่สายฟ้าจ๋า ออมมือให้สายพินด้วยนะจ๊ะ
สายพิน ถือดาบดีๆหน่อยสิน้อง ระวังมีดไม้มันจะบาดมือเข้า
ขอบคุณนะจ๊ะ
เข้ามา
ผู้หญิงอะถือดาบไม่ค่อยเป็น
ยังไงวะเนี่ย เอ้ย สายพิน
ไม่ถนัดไง
ถือดีๆ
นี่สายพิน สายพิน ไม่ได้เรื่องเลย
กูว่าลงมา
มานี่เลย
เสียว
มายืนเฉยๆรับรางวัลก่อน ขอบคุณนะคะสายพินทำให้มันเข้มแข็งหน่อยสิลูก
ขอบคุณมากครับสำหรับรางวัลที่มอบให้กับน้องบู
ดูพี่เขาเป็นตัวอย่าง
แบงค์รับรางวัลด้วย
เข้มแข็งหน่อยสิลูกให้มันธรรมะทแมงหน่อย
แบงค์วันนี้วันเกิดมึงไง รับอยู่คนเดียว
สายพิรุณตั้งใจซ้อมนะลูก
ไม่ต้องห่วงจ้ะพ่อ
ไม่ต้องให้พลาดนะ
ขอบคุณนะคะ
เรานั่งก่อนดีกว่า
เออลิเกฉากนี้เขาได้รางวัลกันสองคนเว้ยสนุกจริงๆโอ้โห มึงด้วยนี่วะเอาโนแกรับรางวัลด้วยน
เหลือมึงกับกูแล้วไหม
ฮะ
เหลือมึงกับกูแล้ว
ไม่ต้องห่วงที่นี่ที่เรา
ทำไมได้แล้ว
เขารู้สันดานทั้งหมดแล้ว
มึงก็พูดไปเนี่ย
สายพี่ลุนระวังตัวนะลูกนะ
ระวังตัวด้วยสายฟ้า
ตั้งใจลูก โอ้โหดูฝีไม้ลายมือมันเหมือนพ่อสมัยหนุ่มๆจังเลย
ระวังตัวนะสายพิรุณ
แหมคุยจังเลยนะพี่
คิดถึงสมัยหนุ่มๆ
สายฟ้าพอแล้วพอแล้ว
แพ้ผู้หญิง
แพ้ผู้หญิงน่าอายมากในสายฟ้าเนี่ย
เก่งมากเลยลูกพ่อ ค่า ของคน มันอยู่ที่ผล ของงาน
เหนื่อยไหมลูก ไอตัวเล็กนั่งข้างบนดีกว่า
หรืออยู่ ที่การกระทำชีวิตของข้า หน้าคำมันต่ำสามสับสน ก่อนเป็นขุนนาง แนวหน้า องค์ราชา ตัดชัย เดี๋ยวนี้ พระมีเมียใหม่ หมดความหมาย มองมน
มองอะไร
ทั้งการเมืองการมอง มันชัก
เก่งมากเลยสายฟ้า
จะยงกันใหญ่
จารุน
ตัวเราก็ต้อง หนีตาย
ปอย
ชีวิตมันคล้ายถูกคม
ตั้งแต่เกิดมา เป็นสาว ชีวิตก็ก้าว
สวย
ก็แกร่ง
ทั้งสวยทั้งเก่ง
ความจน บังคับ ให้เข้มแข็ง มันพลิกแพลง
อ่าเพชรรับวันได้ด้วยครับ
โลดโผน
เบื้อง
ไอ้หนู
หลังเป็นอย่างไร เรารู้ ที่ไหน
ขอบคุณครับ
เราหนอ เห็นมีแต่พี่ แม่พ่อ รักเรานั้นหนอ มาเบา
ขอบคุณครับ
เราในนาง แลตาย
ขอบคุณ
เป็นพี่ของสายพิรุณ เมียพวกพ้อง
น้องปอน
ลูกน้องสมุน
ขอบคุณนะครับขอบคุณป้าต้อยนะครับผมแล้วก็พี่สาว
คอยค้ำจุน หลายหน
ขอบคุณนะครับ ก็เพราะว่าบาปมันแพ้บุญ เปรียบเหมือนกับคน
ไม่รับรางวัลครับ
แพ้ คน
นี่ยังมีแถลบมาถึงผมด้วยเหรอ ขอบคุณมากครับ
เสียงร้องจากเพลงน้องเพชรและน้องตะวันฉายร่างน้อยครับพี่น้อง
มองอะไร
เจ้าสายเอ่ยสายฟ้า เฝ้า ปรารถนา นวลน้อง
เฮ้ยเฮ้ยเบาเว้ยเบาเกรงใจ
พี่อยากเป็นคู่
ท่าทางมาแปลกๆนะแม่มึง
อยู่ประคองพี่จะไม่มีสอง สับสน
ไอ้สายฟ้าไม่เกรงใจคนอื่นเขามั่ง
ทางหวานเนี่ย สวย
นี่หัวหลักหัวตอนั่งอยู่นี่ไม่เกรงใจอ่ะ
พี่จะไม่มีสองสับสน
เออ
ถ้าผมได้เป็นคู่ หากผมอยู่กับเขา จะพา เขาดาวสองคน
ฮันแน่ฮันแน่
พูดอะไรเกรงใจกูบ้างไหมเนี่ย
รู้นะว่าคิดอะไรอยู่
อะไรไม่รู้
ไม่มีอะไรพ่อมันแย่เล่น
ไม่มีอะไรแน่นะ
ไม่แม่ไม่แม่
ผมอยากจะดีอยากจะเด่น ให้คนเขาเห็นว่าดี
อีต้นคิดมาดมึงหลบเขาหน่อย
เกิดเป็นมนุษย์ชานี้ อยาก อยากเป็นนี่เป็นนู่น ไม่กล้าไปเดิน ชายเดียวเพราะกลัวว่าเดี๋ยวจะโดน
เออและบังได้ต่อ
สวัสดีปีใหม่ ที่น้องอายที่ได้มา คุณนายคุณนา ทุกท่านที่ได้มา ส นเส คอยรวยเงินทอง คนที่มาฟังหนูร้องลิเก
โอ้โห
มาแล้วครับมาแล้วหลานชายน้องแก้วบนรัก ฝากชื่อกูกันไว้ด้วยนะครับหลานชายบนรักดวงแก้วหนูเป็นเด็กดีกระดังกัง ที่ไทยว่องหวังมีแวว
ไอเด็กตัวนี้ร้องไม่รอตะโพนจริงๆ เด็กก็เก่งหรอก
อ้าวเฮ้ย
ฮะ
มิกาจูไม่ร้องไง
โอ้ได้สามร้อยแล้วไม่ร้องแล้ว เข้าเรื่องเลยเดี๋ยวมืด
นี่สายพิรุณ
ว่าไงจ๊ะพ่อ
พ่อน่ะดีใจกับตัวเจ้าจริงๆที่เจ้าน่ะเกิดมาเป็นคนที่กล้าหาญมันฝึกซ้อมฝีมือเพลงดาบเพลงทวนทุกวันดีแล้วเหรอลูกต่อไปในภายภาคหน้าน่ะเจ้าน่ะอาจจะได้รับใช้บ้านเมืองปกป้องบ้านเมืองก็ได้นะ
พ่อกับแม่ไม่ต้องกลัวเลยนะจ๊ะสายพิรุณเนี่ยจะฝึกซ้อมเพลงดาบเพลงทวนให้เก่งไม่ให้แพ้ชายใดในหมู่บ้านเลยจ้ะพ่อ
แต่ก็อย่าลืมเรื่องการบ้านการเรือนนะลูกนะยังไงเราก็เป็นผู้หญิง
ดีแล้วลูก
เบา
ฝึกไว้มันก็ดีนะลูก
รู้แล้วจ้ะแม่
เบา
เฮ้ยไอ้สายฟ้าเดี๋ยวนี้กูเห็นมึงแต่งตัวหล่อมากเลยมาซ้อมฝีไม้ลายมือ
ครับลุง เอ้า
มึงนี่แปลกๆนะเนี่ย
ท่านลุงพอสายฟ้าแต่งตัวหล่อๆก็หาว่าแปลก
อ่ะ
พอแต่งตัวไม่หล่อก็ไม่มีใครรักกันดิ ก็เลยแต่งตัวหล่อไงท่านลุง
นี่กูรู้นะว่ามึงน่ะคิดอะไรอยู่นี่เอาอย่างนี้ดีกว่ามึงน่ะฝึกซ้อมฝีไม้ลายมือเพลงดาบเพลงทวนให้เก่งเท่าลูกของกูก่อนเอาไว้ปกป้องชาติบ้านเมืองเดี๋ยวเผื่อจะมีใครน่ะเขาแอบชอบมึงก็ได้
จริงไหมพ่อ
โอ้โหพ่อเดี๋ยวตบไปนู่นเลย
นี่ เก็บอาการหน่อย
นี่พวกเจ้าทุกคน พ่อน่ะมีเรื่องบางอย่างที่อยากจะบอกเจ้า
ใจเย็นๆ
มีเรื่องอะไรเหรอจ๊ะพ่อ
เมื่อสมัยก่อนพ่อน่ะได้รับราชการอยู่กับองค์เหนือหัวธรรมาทิตย์เป็นถึงอมาตย์สัจจา แต่อยู่มาไม่นานพระองค์ท่านน่ะ เปรียบเสมือนว่าเห็นกงจักรเป็นดอกบัว หลงเมียน้อยจนไม่ออกว่าขานการเมือง พ่อน่ะรู้สึกกลุ้มใจอยากจะเข้าไปตักเตือนแต่พระองค์ท่านน่ะไม่พอใจขับไล่พ่อออกมาจากนอกเมือง
ท่านลุง
พระองค์ พระองค์ ประทับก่อนพระเจ้าค่ะ
ใคร
ฮัลโหล ฮัลโหล
อะไรเนี่ย
ใครอ่ะ
นี่มึงไปนั่งข้างล่างเลยไปไปนั่งข้างล่างก่อน
ทำไมอ่ะ
ทุกคน พ่อน่ะอยากจะให้เจ้ารู้จักบุคคลคนนี้ คนคนนี้น่ะ เป็นผู้ที่มีพระคุณกับพ่อมากพระองค์ท่านนามว่าพระองค์ท่านธรรมโลกา
พระเจ้า
เจ้า
ใช่
ถอยบังคมด้วยไหมคะ
คือ ไหว้พระเถอะทุกคน
องค์
ตอนนี้นะเกิดเรื่องใหญ่แล้ว
เกิดเรื่องอะไรขึ้นพระเจ้าค่ะทำไมพระองค์น่ะ ตกอยู่ในสภาพเช่นนี้
นั่นน่ะสิเพคะ
เด็กเยอะไปหน่อยพระเจ้าค่ะขอประทานอภัย
ขอบคุณนะครับสำหรับรางวัลนะครับ
ตอนนี้พระองค์มีเรื่องทุกข์ร้อนอะไร บอกหม่อมฉันสองคนได้นะเพคะ
ใช่พระเจ้าค่ะ
ตอนนี้ เราเองถูกขับไสไล่ออกจากวังหลวง ก็เป็นเพราะว่าธรรมาทิตย์น้องชายของเรา หลงเมียน้อยจนไม่ลืมหูลืมตาเห็นกงจักรเป็นดอกบัวจนหมดสิ้น ตอนนี้ภายในวังหลวงนะ กำลังเกิดเรื่องวุ่นวายขึ้น ข้าพเจ้าเอง
ความจริงเหรอพระเจ้าค่ะ
ก็ไม่รู้ว่าจะไปอยู่ที่ไหน นึกถึงท่านสัจจาได้ ก็เลยจะมาขออาศัยอยู่เพียงชั่วครู่ชั่วยามเท่านั้น
องค์ท่านพระองค์ท่านอย่าพูดเช่นนั้นพระองค์ท่านน่ะจะอยู่ที่นี่ตลอด เก้าหม่อมฉันก็ไม่ได้ว่าอะไรพระเจ้าค่ะ
จริงด้วยเพคะ
แต่ถ้าเกิด
ผมฉันไม่เคยรังเกียจเลย
ใช่พระเจ้าค่ะ
ข้าขอขอบใจทุกคนมาก ที่ต้อนรับข้าเป็นอย่างดีแต่ว่าท่านสัจจา
พระเจ้าค่ะ
ตอนนี้นะข้ามีเรื่องอยากจะขอร้องเจ้าอยากจะรู้นะว่า ในหมู่บ้านของเจ้านะพอจะมีทหารที่มีฝีมือดีบ้างหรือเปล่า
ขอเดชะตอนนี้ก็กระหม่อมฉันน่ะได้ฝึกซ้อมฝีไม้ลายมือเพลงดาบเพลงทวนให้กับชาวบ้าน พอจะมีอยู่เยอะอยู่นะพระเจ้าค่ะ
ถ้าเช่นนั้น ก็ดีแล้ว เราตั้งใจไว้ว่า อีกไม่นาน น้องชายของเราธรรมโลกาจะต้องเห็นดีกับเรา เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน
เอาอย่างไงพระเจ้าค่ะพระองค์
เราจะจัดตั้งกองโจรขึ้นกลุ่มหนึ่ง เพื่อบุกปล้นสะดมวังหลวง ขอตัวองค์หญิงอุบลรัศมีมาเป็นของเรา และที่สำคัญ ให้ใครก็ได้เขียนสาร เพื่อขอตัวอุบลรัศมี หากแม้ว่าไม่ให้ แผ่นดินธรรมาทิตย์จะต้องลุกเป็นไฟอย่างแน่นอน
พระเจ้าพระเจ้าค่ะ
เมื่อน้องคิดแข่งข้อ ทำคอแข็ง คิ จะมาแข่งห้องขัด ไอ้พวกจองหอง มันต้องกำจัด เราผู้ฉลาด ต้องล่า จะทำคะแนนเพื่อให้แฟนเห็นหน้า
ไอ้สายฟ้า
ใครแฟน
มึงนี่เกินไปแล้วนะ
ไอ้คนนี้ชื่ออะไรเนี่ย
ไอ้สายฟ้า
ทำกระมิดกระเมียนเป็นอะไรอ่ะ
จะรับเขาเป็นแฟนเนี่ยขอพ่อกับแม่เขาหรือยัง
มึงมันเกินไปแล้ว
ลุงก็
ไปรับรางวัลก่อนไม่ต้อง
จะทำคะแนนเพื่อให้แฟนเห็นหน้าติดตามราชาทรงชัย จะตามน้องเจ้าสาวแก้มใส จะตามน้องเจ้า สาวแก้มใส พี่จะไม่นายหายหน้า
เป็นความประสงค์ ขององค์กษัตริย์ ที่สั่งให้จัด กองโจร เพราะว่าความหลง คงมากล้นทำชีวิตคน หมดค่า ก้าวขอยืนยันแผนการแยบยนต์เชื่อมือคุณโจร สัจจา
เอาสำหรับนางชมพูเน็
พ่อ
ว่า
ก
ศึกในครั้ง
ไงลูก
เน็กนะครับ
นี้ ฉันขอรับอาสาไปปราบศึกในครั้งนี้ด้วยนะพ่อนะ
ได้ในเมื่อเจ้าจะไป
พี่รุน พี่
ทำไม
ฉันเป็นห่วงลูก
ลูกเราน่ะฝีไม้ลายมือก็เก่งกล้าสามารถเจ้าน่ะไม่ต้องเป็นห่วงหรอก
เป็นผู้หญิงยังให้ออกศึก
โธ่ไปกับพ่อลูกเจ้าไม่ต้องกลัว ของท่านทำตามแผนนะพระเจ้าค่ะ ไปลูกสาวพี่รุน
ระวังเนื้อระวังตัวนะลูกนะ
ลุง ลุง
ไม่ต้องห่วงนะแม่นะ
ไปอะกู
เออไปเลย
ชมการแสดงไปเรื่อยครับพี่น้อง
วันนี้ได้ไปเข้าบ้าน